skill Q นี่เป็นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ Z โหเป็นเหมือนปล่อยลูกบอลไป โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มาพบกับพี่นะครับ Devil Six นะ วันนี้มาอยู่ในเกม Roblox นะ ใน map Shindo Life นะทุกคนวันนี้อยากจะบอกว่ามีอัปเดตเข้ามาใหม่
Okay.
แล้วก็อัปเดตสายเลือดเข้ามา แต่ก็มีมานานแล้วแหละ แต่พี่เพิ่งได้มาอัด มีน้องเขาให้เอ่อ ไอ ดี มารีวิวนะ ไอ ดี มารีวิว นั่นก็คือน้องต้นกล้านั่นเองนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิว กันที่สัตว์หางก็เลยนะทุกคนสัตว์หาง
Okay.
ที่อัปเดตเข้ามานะ ที่มีร่างใหม่เลยก็คือ เป็นร่างของสิบหางนะครับสิบหางเป็นร่างใหม่เลย คือร่างสามนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเปิดโหมดสิบหางให้ดูก่อน อ่า อันนี้เป็นขั้นแรกนะทุกคน อันนี้ขั้นแรก อันนี้ขั้นสองนะ ขั้นแรกกับขั้นสองก็คือยังไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่ ขั้นแรกกับขั้นสองยังไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะ ก็คือนี่ครับขั้นสาม นี่ขั้นสาม คือสวยเลยนะทุกคน สีขาว แล้วก็ไม่มีลูกแก้วเซียนอยู่ข้างหลังด้วย โอเค เดี๋ยวเราลองไปลอง skill กัน ว่าอ่ะตอนวิ่งวิ่ง W กด shift มันก็จะเหมือนแบบวับวับหน่อยอะแล้วก็ลอง skill แรกนะฮะ คือ skill Q นะทุกคน skill Q นี่เป็นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ Z โหเป็นเหมือนปล่อยลูกบอลไปแล้วก็จะโจมตีด้วยนะทุกคน พี่ขอเบาเสียงสักครู่ นี่สิบหางเราก็อยู่นานเอาเรื่องนะทุกคน พี่ว่าเป็นอะไรที่โกงมาก โอเคหายไปละ แล้วก็เดี๋ยวลองคลิกขวา Z ดูทุกคนว่าจะเป็นยังไง คลิกขวา Z คลิกขวา Z จะขี่สิบหางครับ คลิกขวา Z จะขี่สิบหาง เหมือนล่างสองเลย โอเค นี่ประมาณนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่สายเลือดใหม่กันเลยทุกคน สายเลือดนี้น่าจะแบบเขาสร้างทำขึ้นมาเองนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ skill V นะครับสำหรับสายเลือด อ่า เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ เดี๋ยวว่า ดเชด เฮ้ย mastery นะทุกคน สำหรับ สายเลือดนี้นะครับทุกคน ไลท์โจไคใช่ไหม โจไค หนึ่งทับร้อยนะทุกคน น่าจะหนึ่งทับสองร้อยเพราะว่าน้องเขาน่าจะมีพวก ไอ้อะไรนะลดเปอร์เซ็นต์อะเพราะมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะน่าจะหนึ่งทับสองร้อยหรือเปล่าหรือหนึ่งทับห้าสิบนี่หรือหนึ่งทับร้อยห้าสิบนะ อ่ะเราเราลองมาดูกันที่ skill แรกครับ skill V skill V ก็เหมือนแบบต่อยไปข้างหน้านะแล้วก็มีพวกพลังออกมา เหมือนพลังกระแทกอะไรพวกนี้ โอเคเราลองมาดู skill B กันใหม่ครับเอ้ย skill B นะ skill B เหมือนเป็นการเปิดเนตรนะทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็นการหลบหรือเปล่าต้องลองไปลองกับพวก monster นะทุกคนแล้วก็ skill N ฮะ อ่า skill N เป็นการปล่อยพลังไปนะครับรู้สึกว่าน่าจะสามทีนะอยู่ได้นานมากเลยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราลองมาดู skill V กันใหม่ skill V อ่าใช่ครับเป็นการกระแทกไปข้างหน้านะประมาณสามทีอยู่ สามสี่ที แล้วเราก็ลงมาไอ้ทุยลองมาดูพวกไอ้นั่นนะฮะ เอ่อการเปิด เขาเรียกว่าเปิดอะไรเปิดพลัง อ่าก็จะตั้งการ์ดขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็จะต่อยเหมือนต่อยกระแทกมีพลัง ไปด้วยนะเราลองมากด C เฉยๆ อ่ากด C เฉยๆไม่มีอะไรลองกด คลิกขวา C ฮะเมื่อกี้สุดยอดเลยนะ คลิกขวา C โอเคเดี๋ยวลอง เรามาดูกันใหม่นะฮะรอสิบห้าวิรอสิบวิ รอสักครู่ด้วยทุกคน โอเค แล้วก็จะตั้งท่าต่อยขึ้นมาด้วยนะเหมือนตั้งการ์ดอะ โอเค ก็จะกลางเหมือนพวก อ่าเนตรสีขาวนะเรามาดู skill V กันว่าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า อ่าไม่เปลี่ยนนะพวก skill ไม่เปลี่ยน เรามาดูขั้นที่สองครับ ขั้นที่สองอ่าเป็นการเปิดหมัดจริงๆด้วยทุกคน เปิดหมัดแล้วก็เหมือนมีดาบขึ้นมานะ โจมตีธรรมดาก็จะเหมือนเป็นการฟันแล้วก็เป็นการเตะไปด้วยนะอีกทีหนึ่ง โอเคลองมาดูคลิกขวา C ฮะ โอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วก็ลองมาดู ขั้นที่สามอะขั้นที่สามเป็นดาบสีดำนะทุกคน ว้าว มันช่างเท่นะพี่ว่าเท่เลยล่ะ โอเคลองมาโจมตีธรรมดาฮะ โอเคเหมือนเดิมฮะแต่แค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นสีดำ โอเคเราลองมาดูคลิกขวา C เหมือนเดิมฮะทุกคน โอเค สำหรับสายเลือดนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ฮะแล้วเรา เดี๋ยวไปต่อกันอีกสายเลือดหนึ่งเลย เป็นสายเลือดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ นั่นก็คือสายเลือดนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูชื่อกันเลย ว่าชื่ออะไร อ่า โอดินนะ โอดิน ซาบิลุ พี่อ่านถูกป่าวะ น่าจะใช่ครับ โอดิน ซาบิลุ แล้วก็เรามาดู skill V เลยฮะ skill V skill แรก ว้าว น่าจะเป็นการช็อตนะทุกคน cooldown นานอยู่เลย ยี่สิบ กว่าวิเลย แล้วก็ skill B ฮะ skill B warp ไปนะ เหมือนสกิเหมือนของมินาโตะอ่ะ อ่า มีน้องต้นกล้าเขาบอกว่า skill แรกต้องกดค้างฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ฮะ เดี๋ยวพี่ตอบน้องเขาแป๊บหนึ่ง อ่ะ ลองมาดู skill V กันใหม่ฮะ อ่า เป็นการช็อตจริงด้วยฮะ เป็นการช็อตหลายทีเลยล่ะ แล้วก็ลองมาดู skill N ฮะ skill N skill N เป็นการเปิดเนตนะ แล้วก็มีดวงสาม เอาไว้โจมตีนะ ไม่รู้เป็นตัวอะไร ตัวสีขาว เรามาเปิดใช้โหมดกันฮะ โหมดของสายเลือดนี้ โอเค เป็นหมัดสายฟ้านะทุกคน แล้วก็มีชุดนะ สีเขียว โอเค ลองโจมตีธรรมดาฮะ โจมตีธรรมดาก็เป็นเหมือนต่อยธรรมดาเลย skill เปลี่ยนไหม อ่า skill ไม่เปลี่ยนฮะ แต่เพิ่มชินะฮะ สองพันหก แล้วก็นิน สองพันสาม แล้วก็ไทยนะฮะ สองพันเจ็ด แล้วก็ เอช พี สองพันหก นะทุกคน อ่า เรามาดูคลิกขวา C ฮะ คลิกขวา C เป็นการช็อตนะ เหมือนเปิดเนตแล้วก็เป็นการช็อต ลองไปดูโหมดที่สองฮะ ว่ามีไหมนะ โอเค โหมดสองไม่มีฮะ โหมดสองไม่มี โอเค เดี๋ยวลองเราจะลองใช้โหมดนี้นะฮะ ไปฟาร์มดูว่ามันจะฟาร์มดีสักแค่ไหน โอเค พี่ก็จะลองไปฟาร์มดูให้แค่สายเลือดเดียวแล้วกันเนาะ โอเค ลองเปิด เปิดโหมดไปด้วยฮะ โอเคไป เราจะเอ่อดูกันแค่สายเลือดนะ โอเคไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะน้องๆ โอเคครับ เรามาถึง monster กันแล้วฮะทุกคน skill แรกครับ skill V พี่ว่าน่าจะช็อตหมูได้ดีเลย อ่า นี่ ตูจะหยุดหยุดนิ่งนะทุกคน ช็อตได้นานมากครับ แล้วก็มาดูกันที่ skill V เอ้ย skill B อ่า skill B เป็นการปาดาวกระจายแล้วก็ไปช็อตนะ มาดูกันที่ skill N ฮะ skill N โอ้ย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  เรามาดูกันที่คลิกขวา ช็อตฮะ โอ้ย แม่งใช้กำแพงดิน นะทุกคนกำแพงดิน ถ้าเอา skill V มาฟาร์มนี้พี่ว่าแบบน่าจะฟาร์มเดียวเรื่องเลยครับ ไป combo กับพวก skill อื่นนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดกันไป ในเมืองเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงเมืองกันละ ฝนตกฝนหยุดตกพอดีเลย โอเค สำหรับนะฮะทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน